การรอคอยที่ยาวนานกว่า 40 ปีของชุมชนมุสลิมชายฝั่งทะเลชุมพลอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วนะคะหลังจากที่ชาวบ้านพยายามต่อสู้เรียกร้องถึงสิทธิบนที่ดินซึ่งอาศัยมายาวนานหลายชั่วอายุคนตอนนี้เหลือแค่การพิจารณาอีกไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นค่ะ เจ้าพนักงานที่ดินอำเภอสทิงพระกรอกเอกสารบันทึกถ้อยคำให้กับชาวชุมชนมุสลิมชายฝั่งทะเลชุมพลตำบลชุมพลอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลารวม 30 ครอบครัวซึ่งเป็นผู้ครอบครองที่ดินสาธารณประโยชน์ตามนโยบายการจัดการใช้ประโยชน์ในที่ดินสาธารณะที่มีการบุกรุกเพื่อขจัดความยากจนและพัฒนาชนบทก่อนจะสรุปส่งตามที่จังหวัดร้องขอและส่งต่อไปยังกรมที่ดินซึ่งถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้าย
ก็คือเริ่มต้นของโครงการก็คือเป็นโครงการ จัดที่ดินนะครับแต่ภายใต้โครงการของคสช.คสช.สำนักงาน คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติเขาให้แต่ละท้องที่สำรวจว่า มีพื้นที่ที่สาธารณประโยชน์ที่ประชาชน เลิกใช้แล้วแล้วก็มีผู้บุกรุก เพื่อจะนำเข้าโครงการนี้ไหมหรือไม่ แล้วก็มอบหมายทางอำเภอกับท้องถิ่นเป็นคนสำรวจ
กว่า 40 ปีแล้วนะคะที่ชาวชุมชนมุสลิมชายฝั่งทะเลชุมพลพยายามต่อสู้เรียกร้องสิทธิบนที่ดินที่อาศัยอยู่มาหลายชั่วอายุคนหรือว่าเกือบ 200 ปีค่ะก่อนที่ที่ดินผืนนี้จะถูกประกาศให้เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ อดีตบัณฑิตอาสาตั้งข้อสังเกตว่าภาครัฐยังใช้คำว่าบุกรุกกับชาวบ้านทั้งที่พิสูจน์แล้วนะคะว่าชาวบ้านอาศัยอยู่ก่อนประกาศ
ทีเนี้ยมันก็มีความกังวลของชาวบ้านด้วยเหมือนกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาคือช่องทางในการที่จะชาวบ้านติดตามข่าวคราวว่ามันดำเนินการไปถึงไหนแล้วหรือว่า ตอนนี้ชาวบ้านสามารถไปติดตามได้ที่ไหนมันก็ดูเหมือนว่าเป็นเรื่องที่ยากของชาวบ้านนะครับแต่ว่าสำหรับวันนี้ก็ถือว่าก็เป็นเรื่องที่ดีที่มันก็ได้ลงมาหรือมีความขยับอีกระดับหนึ่งนะครับ
คุณผู้ชมคะเมื่อหลายสิบปีก่อนที่ดินอำเภอสทิงพระเคยประกาศให้ชาวชุมชนมุสลิมชายฝั่งทะเลชุมพลไปยื่นเอกสารการครอบครองสิทธิ์ค่ะแต่ว่าถูกผู้นำท้องถิ่นในสมัยนั้นเรียกรับผลประโยชน์จากการวิ่งเต้นหรือว่าขอมีส่วนแบ่งในที่ดินทำให้ชาวบ้านเพิกเฉยก่อนที่ที่ดินบริเวณนี้จะถูกประกาศให้เป็นที่ดินสาธารณประโยชน์หรือนสลทั้งที่มีชาวบ้านอาศัยมาอยู่ก่อน ซึ่งการจัดสรรที่ดินครั้งนี้จะเป็นการมอบให้แบบโฉนดชุมชนหรือว่าการใช้ประโยชน์ร่วมกันกับผู้ที่พิสูจน์ได้ว่าอาศัยอยู่ก่อนปี 2546 และข่าวรายการจับตารอบทิศ ThaiPBS ก็เกาะติดเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องค่ะ